สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ LINE MAN มาแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะไปสั่งอาหารยังไงให้ได้เงินคืนนะคะ เราก็ไปตรงร้านค้านะคะ เราก็มาตรงร้านค้าเลย ลากลงมานะคะ ก็จะเจอ LINE MAN นะคะ มาดูกันซิว่า LINE MAN เราจะได้เงินคืนสูงสุด 0.69% นะคะ แล้วก็ได้คะแนนจะแสดงภายใน 72 ชั่วโมงนะ อ่านรายละเอียดทุกๆแอปก่อนที่เราจะเข้าไปช้อปปิ้งนะคะ เรากด continue ปุ๊บ เขาก็จะลิงก์ไปที่ LINE MAN ของเรานะคะ ที่เรามีอยู่แล้ว โอเค เราก็รับนะคะ กดรับโค้ดไปก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยว โอเค agree สำหรับคนที่ยังไม่เคยมีนะคะ อันนี้เพิ่งดาวน์โหลดมาไว้เพราะว่า โอเคนะคะอนุญาตนะคะ โอเค โอเค Open เปิดเลย โอเคนะคะ อ้าว โอเค วันนี้มาดูกันนะคะว่า โอเค ว่าเราจะสั่งอะไรดี จะได้เงินคืนนะคะ วิธีการสั่งเหมือนกันกับทุกอย่างทำเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่เราจะได้เงินคืนนะคะ วันนี้เราอยากกินอะไรดีนะคะ สั่งอะไรดี ลองดูนะคะ ว่าเราจะสั่งพิซซ่า ลองดูว่าเราได้ 30% 30 บาทส่วนลดนะคะ สมมติว่าเราจะสั่งพิซซ่านะคะ Food Delivery เราก็มาดูซิว่าเราจะสั่งอะไรได้บ้าง พิซซ่าเนาะ สั่งพิซซ่ามาให้เด็กๆนะคะ นี่พิซซ่านครจัดเลยค่ะทุกคน โอเค ร้านนี้มีสิทธิ์คนละครึ่งนะคะ ซึ่งมาดามไม่มี โอเค เราลองมา double cheese size S นะคะ เดี๋ยวจะสั่งให้เด็กๆคนละอัน เรามาดูกันนะคะว่า อันนี้ เดี๋ยวเรา อันนี้1อัน เราจะต้องเลือกอย่างไร ไม่เพิ่ม ไม่ราด โอเค เอาทุกอย่าง โอ้ ไม่เอามายองเนส เพิ่มผักไม่เพิ่ม โอเค งั้นเราเอาเป็น add นะคะ แล้วเราก็จะเอาอีกอันหนึ่ง double cheese ไซส์ใหญ่เลยค่ะ จบนะคะ ไม่เพิ่ม แบบนี้ เรา ซอสพริก เราไม่เอาซอสพริกนะคะ ถ้าเป็นราดซอส ไม่เพิ่ม add นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็สั่งพิซซ่าเรียบร้อยนะคะ ราคา 700 273 78นะคะ โอเค เราก็
เนี่ยมาแล้วจริงๆต้มแซ่บ
ใส่นะคะมาดามไม่
ไม่ลุงแซ่บอร่อยอะ
มี
ต้มแซ่บอร่อย
กระเป๋าตังแบบนั้นนะคะก็
กิน ยิ้มพอดี
โอเคนะคะ นี่คือที่อยู่ตัวเองนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ Double Cheese Size L อันนี้เราก็ดู แล้วก็ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ สั่งได้เลยค่ะ เราก็จ่ายนะคะ มาดามจะจ่าย โอเค จ่ายเลยค่ะ Order now โอเค นะคะ confirm มาแล้วค่ะ Order นะคะ ปุ๊บ เราก็ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ช้อปปิ้งใช้จ่ายนะคะ เหมือนเดิมทุกอย่างแต่มาทำในแอปของเรานะคะ เราก็จะมีเงินคืนนี่ My Location กับ Restaurant นะคะ ดูนะคะว่าเราจะมีเงินคืนจากการสั่ง LINE MAN พิซซ่าเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่ากำลังรออยู่นะคะ นะคะ โอเค เรียบร้อย LINE MAN อยู่ตรงนี้ ทุกคนน่าจะเห็น LINE MAN นะคะ แล้วก็นี่คือร้านอาหารกับ location โอเคนะคะ เขาก็จะส่งข้อความมาเรียบร้อยแล้ว ว่าจะทำพิซซ่าเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ก็แค่นี้นะคะ